สวัสดีจ้า
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้กับเมนู
หอยนา
ตำหอยนา เมนูสุดยอดกับสาวขาวที่ข้อยมักขนาดเลยนี่
อืม
อื้อตำหอยนา
กินผู้เดียวเบิดโลหนึ่งก็ได้
อืม
ซื้อมาโลหนึ่ง ร้อยซาว อยู่ที่เนี่ยก็ราคาแปดสิบเด้อ
อยู่ไส
คือเจ้าเบิ่ง
บ่
อืม
อันนี้จะไปซื้ออยู่ไส
อยู่วงเวียน
วงเวียนเท่าใด
ร้อยซาว
ป๊าดโธ่
ก็ย้านเขาเจ้าบ่มาเนาะ
ไปซื้อไว้
อืม
อืมแซ่บขนาดหอย หอยน้อย
จะมักหอยน้อยบ่
มันบ่ใหญ่ บ่แหล้วมักหอยใหญ่พู้นแหละ
อืม มักหอยน้อยก็กินได้ บ่
กินได้
ตัวใดแซ่บกว่ากันล่ะ
หึ
ตัวใดแซ่บกว่ากัน
แซ่บเบิดคันเป็นหอยน่ะ
หอยเน่าเด้
เจ้าว่าบ่
หอยเน่าเด้
หึหอยเน่าบ่แซ่บนะ
อืม คิดฮอดบ้าน แกงใส่หน่อไม้แซ่บคือหยังในหอย
อันนี้นะ
อืม
อู้แม่นซะบ่
แม่น มันหอมกลิ่นหอย เจ้าก็บีบบักนาวใส่ติ เจ้าอยากกินส้ม เจ้ามักกินส้มส้ม
อืม
นัวเนาะ
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย เมนูอื่นเช้าๆก็แบบนี้ก็กินดูอยู่จ้ะ
หึ
เป็นเมนูโปรดของเราสองคน
เมนูหยังเกาะ
เมนูโปรด
อันนี้บ่
อืม แต่บ่าวแนัทน่ะสิมักกว่าสาวขาวหอย อืมแซ่บเลย ยามดำนาเนาะ แบบว่า เก็บเอา ให้ละหน่วยสองหน่วย
อันนี้นะ
อืม แล้วก็ไปโฮมไว้ มันพอต้มแล้วก็ต้ม คนละถ้วย ยามนาบ่ค่อยมีเวลาหากินเลย ก็หานี่แหละ ยามมื้อแลงก็หาเนื้อเขียด แถวเดินก็ได้เที่ยง พอได้ป่นอยู่นะ สาวขาวมักคือหยังมักหยังเขียด อืมแซ่บแซ่บ
อืมแซ่บบ่
อืม อืม ลองตำเบิ่งเด้อพี่น้อง มันมีกุ้งเต้นไข่แซ่บกว่านี้
ตำใส่กุ้งเต้น
อืม
มันเข้ากันอยู่บ่เฮ้ย
อ๋อ คือไก่ยกโคกเราเฮ็ดหั้นเด้ เราตำ กินสองคน เสี่ยวก็กลับมานอนห้องกับเจ้าละ อืม เฮ้ย มื้อนั้นคือบ่กินกับข้าว อะ
หือ
ว่าบ่กินกับข้าว
ย้านบ่ทันเจ้า
ย้าน ย้านได้กินน้อยน้อย ย้านอิ่มข้าวก่อน
แม่น
อืม
อืม
ข้อยก็สิกินไวปานนั้น
อือ อืม